สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูฝนอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้ครูฝนจะพาเด็กๆไปเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ วิชาวันนี้ครูฝนจะพาเด็กๆไปรู้จักเกี่ยวกับความมหัศจรรย์ของลูกโป่งนั่นเอง เด็กๆรู้จักลูกโป่งที่มีสีสันสวยงามมากเลยใช่ไหมคะ ลูกโป่งมีหลายรูปแบบ มีทำรูปทรงแตกต่างกันออกไปค่ะ วันนี้ครูฝนจะพาเด็กๆมาดูในกิจกรรมที่มีชื่อว่าลูกโป่งจอมดูดนั่นเองค่ะอ้าวลูกโป่งไม่มีปากเหมือนเด็กๆจะดูดได้อย่างไร เด็กๆอยากรู้ใช่ไหมคะว่าลูกโป่งนั้นดูดได้อย่างไร เราต้องไปเตรียมอุปกรณ์กันก่อนค่ะ อุปกรณ์สิ่งแรกนั่นก็คือลูกโป่งนั่นเองค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ ต่อมา นั่นก็คือ ทรายนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆไม่มีทราย ทรายสีหรือว่าเด็กๆสามารถใช้เกลือก็ได้นะคะ แล้วก็ครูฝนใช้กากเพชรค่ะ ถ้าเด็กๆไม่มีกากเพชร เด็กๆสามารถฉีกกระดาษหรือว่ากระดาษชำระ ไม่งั้นเด็กๆก็สามารถหาพริกไทยก็ได้นะคะ ถ้าเด็กๆเตรียมอุปกรณ์เหล่านี้แล้วไม่ยากเลยค่ะ เราไปทำพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ
เริ่มจากการเป่าลูกโป่งนะคะให้โตค่ะ จากนั้นเด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าเอาลูกโป่งไปดูดกับกากเพชรแล้วก็ทรายติดขึ้นมาไหมเอ่ย ลูกโป่งไม่สามารถดูดได้นะคะ คราวนี้ค่ะลองเอาลูกโป่งเสียดสีหรือว่าถูกับเสื้อผ้าของเด็กๆดูสิคะ เมื่อถูเสร็จแล้วให้เด็กๆลองรวมกากเพชรกับทรายเข้าด้วยกัน แล้วลองนำลูกโป่งไปดูดดูสิคะว่ามีอะไรติดขึ้นมาบ้าง เด็กๆเห็นไหมคะว่ากากเพชรติดขึ้นมากับลูกโป่ง เป็นยังไงบ้างคะ ลูกโป่งสามารถดูดกากเพชรได้ และลูกโป่งสามารถดูดอะไรอย่างอื่นได้บ้าง เด็กๆลองดูนะคะ เด็กๆสงสัยกันใช่ไหมคะว่าทำไมเจ้าลูกโป่งนั้นไม่มีปากแต่ดูดสิ่งต่างๆขึ้นมาได้บางชนิด นั่นก็เพราะว่าเมื่อเรานำลูกโป่งค่ะไปถูกับเสื้อผ้าแล้ว นั้นจะทำให้เกิดไฟฟ้าสถิตค่ะ ที่สามารถดูดวัตถุหรือว่าสิ่งที่มีน้ำหนักเบา อย่างเช่นพริกไทยหรือว่ากากเพชรขึ้นมาได้นะคะทำให้สิ่งเหล่านี้ติด ลูกโป่งขึ้นมาได้นั่นเองค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆลองสังเกตหรือว่าเปลี่ยนวัสดุสิ่งของต่างๆ และลองนำไปดูดดูสิคะว่ามีอะไรบ้างนอกจากกับกากเพชรและพริกไทยแล้ว ที่สามารถดูดติดขึ้นมาได้บ้างครูฝนลองแนะนำให้เด็กๆลองนำหวีมาถูกับเสื้อผ้า และดูดกับเส้นผมดูสิคะว่าสามารถนำขึ้นได้หรือเปล่า เมื่อเด็กๆทดลอง